สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวออนจิรา ปวนา ชื่อเล่นชื่อครูตั๊กค่ะ ตำแหน่งครูอัตราจ้าง ประจำหน่วยบริการอำเภอบ่อพลอย ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของการผลิตสื่อนะคะ หนึ่ง รู้จักความสัมพันธ์ของตัวเลขกับจำนวน สอง ส่งเสริมพัฒนาการด้านวิชาการและการเรียนรู้ และยังช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กได้อีกด้วยค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ในการผลิตสื่อนะคะ จะมีกาวสองหน้าแบบหนานะคะ มีกรรไกรค่ะ แล้วก็มีปากกาเคมีค่ะ มีไม้หนีบค่ะ สามารถใช้ไม้หนีบผ้าที่บ้านได้นะคะ แล้วก็จะมีฟิวเจอร์บอร์ดค่ะ มีตะขอแขวนฝาผนังนะคะ แล้วก็มีซองใส่บัตร แล้วก็มีกระดาษแข็งนะคะแบบนี้ค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการผลิตสื่อนะคะ หนึ่งค่ะนำตะขอแขวนฝาผนังนะคะ มาติดตรงกลางฟิวเจอร์บอร์ดแบบนี้นะคะ สองค่ะ แขวนซองใส่บัตรไว้ที่ตะขอนะคะ สามนะคะทำการปริ้นตัวเลขนะคะ ใส่กระดาษแข็ง หรือถ้าหากไม่มีเครื่องปริ้นนะคะ ผู้ปกครองสามารถใช้ปากกาเมจิกนะคะ เขียนลงบนกระดาษแข็งได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวครูตั๊กจะยกตัวอย่างในการใช้สื่อชิ้นนี้นะคะนำตัวเลขนะคะ มาสอดใส่ซองใส่บัตรแบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไม้หนีบเท่ากับจำนวนตัวเลขนะคะหนีบลงไปแบบนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้สื่อมาหนึ่งชิ้นแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นสื่อการนับจำนวนตัวเลขนะคะครูตั๊กก็หวังว่าสื่อชิ้นนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ปกครองและนักเรียนไม่มากก็น้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ